ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาอื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวัน ทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาอื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
เดี๋ยวได้ชัยโยแน่
เกิดมาเป็นครั้งนะ
โอกาส วันนี้เป็นวันดีนะที่เราจะเลี้ยงฉลองให้ เพื่อนเราสองคน วันคล้ายวันเกิด พี่ป๋องประสาท กับพี่เอกเอกสินนะครับขอให้ ปลอดโรคปลอดภัย
อยู่นาน
อายุยืน
ๆเขาว่า เรา
อายุยืนหมื่นปีแล้วกัน ครับ ด้วยความ
ปรารถนาดี
ปรารถนาดีจากเพื่อน
ที่พี่เอกรักกับ
ๆไม่ใช่พี่นะ ไอ้เสาอะไร ไม่รู้
เสาสโมสร
29
อายุพาเพลิน
หนุ่มสาวค่ะ
พี่โชค พี่โชคก็ จะเอา
ไอติม
ไม่ใช่แชมเปญ
แชมเปญ
ชื่อ
ช่วยกันจับ
วัน
อ้าวเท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 
มายกโต๊ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะทั้งคู่
ขอบคุณมากครับ
อายุยืนหมื่นปี
เดี๋ยววันไหนจะมา
พอค่ะพอค่ะพอค่ะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ
ไม่ใช่เทเบียร์นะ
พอละค่ะ
จะแข็งหรือเปล่า
สุขสันต์สุขสี
สุขี วันเกิด
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่โชคจะนอนอีกรอบ
ใช่ ใช่
อุ้ย เร็วๆเทียนจะนั่นแล้ว
เอ้า
ไอ้ป๋องเธอยืนถือเองดิ
สองคนสองคน
ใช่ โยใช่โยใช่ เอ้าเชียร์ชนชนชน
อุ้ยไม่ต้องสูงเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้นะ
โอ้ เอ้า
บอกก่อนแล้วเดี๋ยวฉันไม่เหยียบ
โอเค Happy birthday to you.
ขากว้างขาเก่ง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขยายวงขยายวง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ใช่เอาไปคนละถ้วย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 อ่ะ หยิบสิ
กินเค้กเหรอ
ไปกินข้าวเหนียวได้
ข้าวเหนียว
เค้กไม่มี
มีตรงไหน
เลือกไปเถอะแล้วค่ะ
ยังไม่ได้เปิด
อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้เปิดเหรอ